แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตนะคะ ธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทย แจ้งปิดปรับปรุงระบบชั่วคราว เช็คเลยนะคะว่าจะกระทบการทำธุรกรรมช่วงเวลาไหนบ้าง และปิดระบบวันที่เท่าไหร่ 27 พฤษภาคม 2565 มีการอัปเดตข้อมูลจาก 2 ธนาคาร ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย เตรียมปิดปรับปรุงระบบชั่วคราวนะคะ 27 พฤษภาคม 2565 อัปเดตข้อมูลจาก 2 ธนาคารชื่อดังนะคะ ได้แก่ธนาคารออมสินที่เตรียมปิดปรับปรุงระบบชั่วคราว กับธนาคารกรุงไทยที่เตรียมพัฒนาระบบ Wallet ส่งผลให้แอปพลิเคชันเป๋าตังใช้งานไม่ได้ โดยรายละเอียดทั้งหมดมีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ไปเริ่มกันที่ธนาคารออมสินนะคะ ออมสินประกาศว่าในวันที่ 28 พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา 00.00 ถึง 08.00 จะมีการแจ้งปิดระบบงานชั่วคราว เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารให้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้ลูกค้าไม่สามารถใช้บริการได้ โดยกำหนดปิดระบบชั่วคราวในช่วงเวลาที่มีการทำธุรกรรมน้อยที่สุดนะคะ และคำนึงถึงผลกระทบต่อผู้ใช้บริการเป็นสำคัญ นั่นก็คือช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนไปจนถึง 8 นาฬิกานะคะสำหรับช่องทางการบริการที่ไม่สามารถใช้งานได้ก็จะมีช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ MyMo พร้อมเพย์ Internet Banking Corporation Internet Banking GSB Now นะคะ นอกจากนั้นยังมีช่องทางและบริการอื่น ๆ ที่ไม่สามารถใช้งานได้อีก ดังนี้นะคะ ตู้ ATM ตู้ ADM ตู้ VTM ตู้ Passbook เคาน์เตอร์เซอร์วิส ตู้เติมเงินอัตโนมัติ จุดให้บริการหน่วยงานพันธมิตร บริการรับโอนเงินจากต่างประเทศเข้าบัตรเดบิต บริการรับโอนเงินจากต่างประเทศเข้าบัญชีธนาคารออมสิน บัตรเดบิตออมสินทุกประเภท อย่างไรก็ตามนะคะ สามารถทำธุรกรรมถอนเงินสดที่เครื่อง ATM ADM ได้ตามปกติ มาต่อที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ ธนาคารกรุงไทยประกาศว่าเพื่อยกระดับการให้บริการของธนาคาร จะทำการพัฒนาระบบ Wallet Application เป๋าตัง ซึ่งจะส่งผลให้ไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ชั่วคราว ในวันและเวลาดังต่อไปนี้ วันพฤหัสบดีที่ 26 พฤษภาคมนะคะ เวลา 21 นาฬิกา ถึงวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคม เวลา 6 นาฬิกา วันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคม เวลา 21 นาฬิกา ถึงวันเสาร์ที่ 28 พฤษภาคม เวลา 6 นาฬิกา และวันเสาร์ที่ 28 พฤษภาคม เวลา 21 นาฬิกา ถึงวันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคม เวลา 6 นาฬิกานะคะ และสำหรับใครที่ต้องการใช้บริการของธนาคารออมสิน และธนาคารกรุงไทย อย่าลืมเช็ครายละเอียดวันและเวลาที่ปิดปรับปรุง และพัฒนาระบบนะคะ